ในพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมศรีสะเกษสู่ประชาคมอาเซียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด และสร้างรายได้ ให้กับผู้ประกอบการในช่วง
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะคุณหมออดุลบัวจรัสนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล กันทรลมนะครับท่าน อมรเทพสมหมายนะครับท่าน
ค่ะ
ท่าน
และพร้อมกันนี้ ท่านขออนุญาต
ซึ่งปกตินอกจากในสภาแล้วท่านก็ไปเช็คอินที่สวนนะครับตอนนี้ผลไม้
ค่ะ
กำลังใจพ่อค้าแม่ขายสินค้าจากฝีมือนะครับการ ผลิตการ ท่านดรเพ็ญศรีสารีบุตรนะครับเลขานุการสภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญและคณะก็ได้ผลิตภัณฑ์จากอำเภอกันทรลักษ์จากตำบลน้ำอ้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ ของโบราณบ้านเราบ้านเฮานะ
ก็ต่อด้วยการเป่าโหวตนะคะจากน้องนิรุตสีขาวโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยานะคะ
งดงามทุกกิจกรรมเลยครับ
ค่ะแล้วก็จะต่อด้วยการแสดงศิลปวัฒนธรรม
ท่านที่ยังไม่
วันนี้เห็นแต่คน
พื้นที่ ไม่อยากเรียกว่าอ๋อยนะครับเรียกพี่อ๋อยนะครับ
ได้นะวันนี้ได้อยู่นะคะได้อยู่
เป็นรักค้างแคมนะครับอยู่ที่ไหนก็มาเช็คอินนะครับ
ลาลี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 ลาทางควันเขา บอกให้มามาอยู่นาลีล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 า เล็กเหลียง หมอสูตรแนมว่าแม่นฟ้าห้องฝนแรงดี ควันป่าสี